ในหลวงของเราองค์ปัจจุบัน ตอนที่ท่านบวชนะ พระอุปัชฌาย์ เป็น สมเด็จพระสังฆราชนะ ชื่อว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ เรียกว่ามีฐานันดรที่สูงมากนะ สมณศักดิ์ก็เรียกว่าสูงที่สุดแต่ว่าท่าน เป็น พระเถระที่เป็นกันเองมากนะ ท่านสนิทคุ้นเคยกับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะ พวกเรา คงจะรู้จัก ก็มีเรื่องเล่าเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นมาสัก 60-70 ปีมาแล้วนะ วันหนึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็ ไปที่ตำหนักของสมเด็จนะ ไปถึงนั้นก็เย็นละ ก็พอดีกับที่สมเด็จพระสังฆราชเพิ่ง เสด็จกลับมาจากหัวหิน ยัง ไม่ทันพักเท่าไหร่เลย สมเด็จพระสังหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยเห็น ต้นไม้ต้นเล็กๆต้นหนึ่งอยู่ในกระป๋องนม ต้นเล็กๆแค่คืบเองมั้ง สมเด็จพระสังฆราชก็บอกเนี่ยต้นเนี่ยสมภารที่หัวหิน ให้มา หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็พูดว่าเนี่ย โหนี่ต้นพยอมเชียวนะ สมเด็จรู้หรือเปล่าว่าต้นนี้เนี่ย มันต้อง40-50ปลูกไป50อายุต้อง40-50 ปีนะ มันถึงจะออกดอกอ่ะ สมเด็จแก่ป่านนี้แล้วเนี่ย บอกว่าสมเด็จแก่ จะตายไม่ตายแหล่แล้วนี่ จะได้ทันเห็นดอกมันเลยนะนี่พูดกับสังฆราชนะ สมเด็จแก่ป่านนี้จะตายไม่ตายแหล่แล้วเนี่ยจะได้ทันเห็นดอกนี่เหรอต้อง50 ปีนะกว่าจะได้เห็นดอกอ่ะ สมเด็จพระสังฆราชฟังท่านก็บอกว่าต้นอะไรนะ ต้นพยอม กี่ปีนะผลถึงจะออกดอก50 ปีนะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็ย้ำ พอท่านได้รับคำยืนยันอย่างนี้นะสมเด็จก็ไปเรียกไวยาวัจกรมาเลย ตะโกนเรียกเลยนะให้รีบมาไวๆ มาทำอะไร รีบเอาต้นนี้ไปปลูกซะ นะ ท่านบอกว่าเนี่ยไอ้นี่คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยไอ้นี่มันบอกว่า อีก50 ปีถึงจะได้เห็นดอกนะ ต้องรีบไปปลูกเลยนะอย่าให้เสียเวลา จะประมาทไม่ได้เลยนะ ปกติคนเรานี่ถ้าเรารู้ว่าเนี่ยต้นไม้ต้นหนึ่งกว่าจะออกดอกออกผล50 ปีนี่ เราคงจะไม่กระตือรือร้นเท่าไหร่นะ ก็อาจจะรอไปพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือรอไปปลูกโน่นเดือนหน้าก็ได้ เพราะมันต้อง50 ปีนะกว่าจะเห็นผล แต่สมเด็จพระสังฆราชองค์นี้ท่านกลับคิดอีกแบบหนึ่งท่านบอกว่า ยิ่งมันให้ผลช้ายิ่งต้องรีบทำนะยิ่งออกดอกช้านะก็ต้องรีบปลูกเสียแต่เดี๋ยวนี้เลย จะเสียเวลา แม้แต่นาทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่า อะไรที่ให้ผลช้านะถ้าเรารีบปลูกมันก็จะให้ผลเร็วขึ้นนะ ต้นไม้ที่เราไปปลูกนี่นะก็คงไม่ถึง50 ปีนะ10 ปีนี่ก็โตท่วมหัวแล้ว ถ้าไม่มีไฟไม่มีอะไร มารบกวน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเรา รีบพากันปลูกนะ ตั้งแต่วันนี้นะ ก็จะ ได้เห็นผลเร็วขึ้น สิ่งที่สมเด็จพระสังฆราชนี่ท่านพูดนี่เป็นข้อคิดที่ดีมากเลย อะไรที่ให้ผลช้านะ อย่าผัดผ่อนต้องรีบทำ อย่างเช่นการทำสมาธิการปฏิบัติธรรมหรือว่าการออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายนี่กว่ามันจะให้ผลนะคือทำให้สุขภาพแข็งแรงก็ บางทีก็5 ปี10 ปี บางทีมาเห็นผลนี่ก็โน่นอีก ตอนแก่ๆก็มีนะเช่นหัวใจยังแข็งแรงอยู่เพราะออกกำลังกาย หลายคนบอกว่าโอ้ออกกำลังกายนี่กว่ามันจะให้ผลนี่อีกนาน เพราะฉะนั้นก็เอาไว้วันหลังก็แล้วกันนะฉันทำอย่างอื่นก่อนที่มันให้ผลเร็ว เล่น Facebook ก่อนดูหนังก่อนดูโทรทัศน์ก่อนนะแชทก่อนไลน์ก่อนนะ การทำสมาธิก็เหมือนกันนะ กว่าจะให้ผลทำให้จิตใจเราสงบเยือกเย็น ทำให้ใจเราเป็นสมาธิเนี่ย มันก็ใช้เวลาเป็นเดือน หลายคนก็บอกว่าโอ้ กว่าจะให้ผลนี่มันนานเพราะฉะนั้นเอาไว้วันหลัง เอาไว้ทีหลัง การคิดอย่างนี้เรียกว่าประมาทมาก พระสังฆราชท่านบอกว่าเนี่ยนะ ต้องรีบทำเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้ เรียกว่า จะประมาทไม่ได้ท่านใช้คำว่าประมาทไม่ได้ นะการที่เราปล่อยเวลาให้เนิ่นนานผ่านเลยไปเนี่ย เพียงเพราะเห็นว่ากว่ามันจะให้ผลก็นานเนี่ยเรียกว่าเป็นความประมาท อีกแง่หนึ่งนะที่ท่านน่าพิจารณาคือว่านะ ไอ้ต้นพยอมเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชก็คงจะไม่ทันได้เห็นดอกกันนะ เพราะว่าตอนนั้นท่านก็ พระชนนี่ก็อายุ60-70แล้วมั้ง แต่ว่า พระองค์ก็ให้รีบปลูกทันที นะไม่ใช่เพื่อตัวเองจะได้เห็นนะแต่ว่าเพื่ออนุชนรุ่นหลังจะได้เห็นจะได้ชื่นชม พระองค์ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากการปลูกนะ คนเรานี่บางที จะทำอะไร ก็ไม่ใช่ทำเพราะว่าตัวเองได้ประโยชน์นะแต่ว่าเพื่อประโยชน์ของคนรุ่นหลัง อย่างพวกเราที่มาปลูกป่าวันนี้เนี่ยนะ เราก็อาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากป่าที่เราปลูกเท่าไหร่ เพราะว่า มันอยู่ไกลนะ กว่าเราจะเดินทางมาถึงนี่แล้วก็ต่อไปภูหลงนี่ก็ 6-7 ชั่วโมง อาจจะไม่ได้เห็นผลงานของสิ่งที่เราทำ ถ้าหากว่าเราไม่ได้กลับมานะ แต่ว่าเราก็เห็นว่ามันก็น่าปลูกนะ เราจะได้เห็นผลหรือไม่ไม่สำคัญแต่ว่าทำแล้วมันมีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อป่ามีประโยชน์ต่อสิงสาราสัตว์มีประโยชน์ต่อชาวบ้านที่อยู่รอบ แล้วก็มีประโยชน์ต่อโลกนะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลสมควรแล้วนะที่เรา มาปลูกป่า บางคนบอกว่าเนี่ยฉันไม่ได้ประโยชน์อะไรจะมาปลูกทำไมนะ ความคิดแบบนี้เรียกว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เรียกว่าอัตตาธิปไตยนะ อัตตาธิปไตยคือการ จะทำอะไรก็เอาประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง นะ ถ้าตัวเองไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ทำ คำพูดอันหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เราได้ยินบ่อยนะ ก็คือคำพูดที่ว่าทำแล้วฉันจะได้อะไรนะทำแล้วฉันจะได้อะไร แน่นอนนะถ้าพวกเราถามแบบนี้เนี่ยพวกเราคงจะไม่มาถึงนี่นะ แล้วคงจะไม่ปลูกป่า ในวันนี้นะ แต่เราไม่ได้ถามแบบนี้นะ เราจะถามว่าทำแล้ว สังคมจะได้อะไรทำแล้วโลกจะได้อะไรนะ เมื่อเรารู้ว่าปลูกป่าแล้วนี่มันทำให้ ป่าเขียวขจีทำให้โลกมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น หรือว่าเราอาจจะนึกไปไม่ถึงโลกนะนึกถึงประเทศนะ ก็ช่วยทำให้ประเทศมันมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น เราก็เลยมา อันนี้เรียกว่าเราไม่ได้มาด้วยอัตตาธิปไตยนะ อาจจะมาด้วยธรรมาธิปไตยนะธรรมาธิปไตยคือการเอาธรรมะเป็นใหญ่ อะไรที่ดีงามเราก็ทำถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ประโยชน์นะ ไอ้การปลูกป่านี่ก็เหมือนกันนะมัน พวกเรามาปลูกที่นี่เรา อาจจะไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่หรืออาจจะได้ก็น้อย ก็คือว่าออกซิเจนเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้น มีการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นก็ทำให้โลกมัน ร้อนน้อยลงแต่ร้อนน้อยลงมันน้อยมากนะกับการปลูกป่า เพียงเท่านี้นะแต่ว่า เรามุ่งประโยชน์ของส่วนรวมไปที่ตั้งเราก็มานะ เรียกว่าสปิริตหรือว่าเจตนารมณ์แบบนี้นี่นะเป็นสิ่งที่ควรปลูกฝังมากๆทั้งในใจเราแล้วก็ในใจของลูกหลานเรา เพราะมันช่วยทำให้โลกนี้น่าอยู่นะ ทำให้ธรรมชาติงดงามเขียวขจี นะ